คุณผู้ชมตอนนี้ก็แบบเดินทางออกไปาเพิ่งเปิดอยู่วะาครมเพิ่งเปิดอยู่อะเปิทางนี้บอกโอเคโอเคอามาที่หอดจะบอยังงนพี่สัมผักเป็นแต่ลมเนาะคนรัขับนี่ยโอ้ยเก่งมันตั้งเป็นที่ไปสลลงมันเกยโอเคขนาดโอ้เท่เอาแม่กับพ่อไทยนะ อี่แม่ข้าคนเดียวอ้าวอันนี้รถมาจะใส่รถ <ลด S 2> เดียวรถพอ่อเออไม่ไ<ล>ด,<ล>ดร้รถแม่เนาะอ้าวแล้วพ่อเด็ดยุ้งหงเพียนเอาบูมาอ่ะเพราะว่าตอนแรกจกังอยเคยมาอ๋ออีกคนก็มาได้ละเอาไปว่าไปนั่งกินข้าพอ่าอแมนจิบอกโอเคจะเดินทางไปฮานกันเนาะ <c oughs> ทางนี้พูดได้มาดุดละ่ะแม่โอ้เราใหญ่เนยไปเลยไปเลยไปไปไป อันนี้มาครั้งแรกเนาะเียบแทบอุ้ยทางยากนะถ้าเราเตยก็คืนไม่นอะเขาตายไฟแหครับจอดไว้ใส่อุ้ยสวยปเจอดรถวันนี้วันนี้เออหายล้อยด้วยเ้ยนเมเเังท่าเลยสังท่าวะังท่าวะม่ะนี่ นี่ตูปไอยเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งสั่งถึงนี่ PFC เมนูอาหารเปาเยอะมากอันนี้ไม่อย่างวะทอดมะเขือเกีียวยำไข่เอี่ยวมาตัวนี้ต้มยำกุ้งหกสิบ

ฮะผัดหมูกระดิ่ติ่วโกโลนี่ข้าผัดได้ดีหมูจานน้อยผักได้เอาบอกเป็นประเภทผักผักนี่ฮะบได้เป็นเลือกเอาจานนี่วะไปสร้างกัะหัาบอน้องพักโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ชิไปเลือกอ่าเมื่อกี้เออเอาจากไม้จากไม้ก็แล้วแต่เลือกกีนใส่น้ำเมล อันนั้นเจ้าของหานวะไงนะนี่หันเสียบแซบบฮอตแล้วลองซานอ๋อเลือก กเานเียเอาิเ <Wheel> ล <onents> ือกเลยชบเลือกเกเออันนี้ไม่อย่างวะมีนี่นะฮะตไลทที <not> ่บอกอัน <soft> ต <Spencer> ัวนี้ น้าบ่อีกห่ะสิบสองปวอดสี่เดี๋ยวกิบกันใครถ่ายอีก,กโอ้โหเรียกไปเรียกมาเรียกเพลินเลยไป,ปคบรบแล้วะ

ิบ,บ,บแม่อย่าบู๊เมื่อกี้นะเฮ็ดเต่เงแรงไปขึ้นไปอันนี้ว่นลูก,นนลกว่าน้องมาระวังท่าพอแล้วกับท่าอันของกินมาเสิร์ฟอืมกินมาเสิร์ฟ ข้อเ้าเสร็จแล้วไหมชึ้บนี่จะมาไไปนี่มอน้ำพริงสมาใส่นี่บ้เนาะตั้งมอนี่พักอันนี้มันเห็ดกุ้งมากอกแถมพร้อมฮะมันตามมากอกพร้อม อืมตามฮาบินพูดอยู่ไนอ่ะหนอชอบป่แม่จับลูกิีเราได้พีพีเอฟซีมาตลอดมันเกิดนมองดีเมืองด้าฮึชับปล่ะกระเป๋าย่านออกไ่้ ชิมบึ้งนะชิมด้วยเนาะิมตำนึงอบุ๊มี่ภพบ้มีต่ำปลาหมึกข้าวเนาะดทุยคือเมนูคือตำหมึกข้าวมนิมข้าว เห็นแล้วก็อยากกินนะเสียอือเสบอ่ะอร่อยนี่อันนี้ดีกว่าลงถ้าจุ่มซะซ้ำไม่เอาเสียบจุ่มทัาพอแล้วเนาะเพราะว่านานสุกแล้วไม่หรอกท้าพอแล้วมาแบบพร้อมกินเลยนะลงไปเลยเสียบดีดีใช่ไหม mời mọi người mời mọi người mò mọi người này mọi người mời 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 พักนบ่พนบ่พักเดเอานันบ่นอจะมสิเล่เห็ดเด๋เห็ดเด๋เห็ดเค็มฟ้าเนาะฟุดแล้วมอฟุดโอเคทุกคนตอนนี้พอแล้วกับาอนาะแม่พักสเลยบ่สหรับกันไปนี่ักนะซบ่นี่ักเียนเาพักเนาะ ไปไม่ซ okay. ื laundry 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 ้อลวกให้เนี่ยไปไม่ซื้อลวกให้ในฟิฟซี่ยุคพี่คนเนี่ยเออเดี๋ยวไปเจ้สุตรีแสบของไอ้ยี่นะของไอ้ยี่นี่กุ้งพอนหอนลยค่ะอาจิตโพอแล้วค่ะเดไปทำลังดีแล้วกูอาจจะซื้อไปอไม่สิล้างให้พับมาแให้พี่ดโอ้ยีขกย

อันนี้มึงกินบ้ามันกินหักแม่โอ้มันรูดลงไปในมอรูดเจ็บดีเจ็บดีดโอ้โหมันรูดครบแม่เลอันนี้แม่ไกเจอไปเจอยิสมล้างน้ำให้ดีเอ้ยที่ขามันเลอกกันเลยเรื่องเออใเขาีบอแล้วม่นงฟังเงี้อตั้ง นั่งก่าอาำให้ลูกนัคนนี้มน่คนี้อจะอ่ั่ง้ากนีเออได้มไ้่่งอยู่ีนั่งข้ากลางนี่เออได้นั่งนัคอจยู่าาานเ้มดัี้ัีพ่อย่ทีนั้เไ้หมไดไหม่้นั่ี้อาอยูี่น้ากา่อนั่งน่ย เอาผักซีนเาหมเนาะไม่ซล้งน้ำให้ไม่ซล้งน้ำให้กอนแล้วเอาผักใส่เกียวสกีมอนีวะเลยดิเอาเห็ดพร้อมพอแล้วก็กลายคือนเลยนี่ทุกคนนี่เปิดเอออืมอันนี้อื้อแล้ว เดียวเดียวเดียวเหนื่อยเนาอ่สรอยย้อนลังมันเกินนางดีเพราะมือวานนี้ไม่เวยไปดองไม่เยไปดออะเลยว่ามึงนี้ว่านางดีมากินย้อนลังนั่งนด้วยกัข้างปตอนลูกสาวันเป็นพี่คะัมเราจะกิขจะกินมันเตนเออกินมัเเยิด มเตมไกินไหมครับไ่กินเลยอกินน้ำดบขับได้ด้วยน้ำในเปงให้มาจานมะจาลูกเพ็ดเลอ้เกบบวัเบเสียบอันเสียบอันเลยนัำผัดนี่ไหมกุ้งกับคือิดเปือกไหมแล้วเรอาไเหมือดด้ด่ดาไม้เมือดตี แกงนึงเหบอก่มีบ่วงแมงบ้เด hmm. ีบอเอาพ่อแม่เขาพักดีดีดีนีแม่เอามาแกงให้แม่ดียวอี่มีทีมีมาเลยเนเดี๋นั่งลงแม่บอกให้มาดีแล้วแม่จะอมานเนาะเออไม่ดีไอ้ดีนะเสียงแม่มาแกงให้แม่เอ้ยแม่ แม่เงียบียแม่เฮ็เให้คนอื่นหายระบบอันมูนิ้มสวยเกียนะอ๋อยยยข้าก็มีบ่วงนี่บ่วงบลวงก็มีเอาเอามาเสียบปากเฮ้ยไอ้อกี้แป๊บซี ีกน้ำน้ำแม่จะสกีบ้างนานๆที่ออกออกมัหนอกบ้านหรือไม่ห่่อเจ็บใจ

ย,ยิ้มไมน้อดีวมัตีปีอะไรปีกัแบบส4ปีล่ะแล้วไวนิไวนน้ำเลยจะก็นะตักกับน้ำเลยอืม้าวผัดจมอ่ะอืม้แม่แม่เอาผัดข้าวผัดธรรมดาป่ะผัดหมูเอ้ยข้าวผัดหมู แบบย้อนยุคมอดินแม่นมอดินตอนนั้นมอดินเขาก็เอานี่ไหนี่ยน้องทีคุณกินเอาไหมเนาะคุณบอกไอ้ตะกี้บุหานกับไส้มอดินเน่ะอืมเจ้าเซ็กแจ๊กแม่บัวเขาเรียกเขแห้งบอกว่าอย่างเลยหัวเรา แช่บหเาพอเาแหงงลูพแหงงแซ่บพมราแ่บปากแ่บปากพอมกนมันก็พอดีเป um> ็นแัเนาะอาหแบแซ่บินถึงมะแค้นเมื่อกี้แึ้นมาแ้นขึ้นเยนี่คนอ๋อ มักแขนมักแขนมักแขนแขนเขามักแขนมักแขนหรือมักแขนคำยิ่งใหญ่กอนเ้อกิหนเลยจุ๊ซอินที่คอมาบังเดินเดิที่เห็นใคแล้วมีคำชื่อลถกะบ้ละรถกระบาตะปูแม่เห็นพอาคารถกระบะตะปูหลายแล้วจ้ะ

chọc nừng đấy chọc nừng như thế nào mà nó điểm cái đa tầm chọc cả đi ừ, đi chọc, ở đa, ở okay. À, điểm, đi ok á sờ lo còn cơ điểm thì bị vấn đi nhóc má đã tầm nên đi đi này <laughs> là là. đi nói như vậy đi ba mấy gì มาเป็นแฮปปี้เบิร์เดย์าวดีบดูแฮปปี้เบิร์เดย์เ้ยแฮปปี้เบิร์เดย์มาดังก่อนแฮปปี้เบอร์เดย์ี่มาเอาไอซเบิร์เดย์ชูยูมาแล้วันไีเบร์เดย์ูมยุนีู่มีชเอ้หมายเป็นคอยด้ว อันนี้ตองไปก่อนยังแข็งอยู่บ้ารัวจวนดูกระต่ายที่เขอมีเข่าอยู่เป็นห้ามเอาเข่าเอาเ่มาบ้างแม่นี่สุดปั๊บเล็กน้อยแล้วต้องรุดออกบนละ

เมูกินน้ำล้วเนี่ยมกินอนไม่กินน้อยพอเลยจุ๊บนี่บบวงแม่ก็ม่ให้อวกคำนี้งง่สยเน่ขอเพราะคำนี้ยังเห็นแต่ขอ อันนี้บต้องเอาถงอกมันเหียอันนี้ืนบมมันก็น้นส่นบกด้อ้หมกินน่มิดิบาดาประมาณนี้เลยไปเอาซ้ิเป็นตาเจนตเอ๋อน uh, ่าวอ่ะอือัดหดละยไปอีกบต้องเอาไตอันนี้บ่เลยเยน้เอาอันนี่เอาอันนี อันนี้พอมาดอกเด็ก่อยากไปดรออันนี้ลรากับอาปูอัดโดยวัดเนู่อัดสุกแล้วก็แม่ตั้งใจมารวบให้มันสักนี่รวมันคาเส้จุ่มอิดจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็ทิ้ไปเลยละเอาเขียนลงอ้าวอไม่ดละไม่ปูอัดหายทุกคนปูอัดตุ้มไม้แล้วร่อนอวนแล้ว เาดินจขาจกัมั้จับเอาเลยได้ปะไม่จอดเอาไม่เอาไม่ใจนไม่ดไม่นะไม่บอกทอดไว้ให้ดามเสียบเรโอ้โหอ้าไม่แหไปเสียิดโอ้ไเอาอันเก่าก่อนหมดเาเอาอนลกคุมบนีนี่ไนี่ม่าไ่เบบไนี่่ายุ่อไี่ฮะนับเปนไ่นับมาแล้วม่มาแล้วม่ใช่ย่เ ม็น้อง,องไปกรโดน<ช>กลับมาเอามานสาวอันดอ๋นนอเล,ล่นในเชียงเงร่าแล้วกลับกลับอีกห้าสิบอื้แม่อันจอดจื้ออืมอสิบ่วงครับชิคาอันนี้น่ะยังม,มี <c oughs> มมไม่เป้าเหมือนนี้ไม่ไม่กล่อมันนี้ มหมเจ็บเโบ่แถมกอนคือกุหิ่นมันเต็มไหมแล้วก็ไล่เป็นราคาแบบข้าคาจิ้มหมูอได้มันก็ยาวพูดออเวลาจิ้มหมูมออพน่คตอนนี้ฮะนาเี่ยจิ้มแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็จิ้มน้ำเจโรยกร่กรก้ จิ้มน no, like ้ำจ like ิ้มจิ้น้ำจิ้มเจ้าช่วงนี้แบบาอย่างออกมาก็เป็นเพลงมดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มไเจ้าขิงบูมีจะกินอันนี้บเฉยเอาทุงยางออกน้อง่บมีนะกว่านี่กินจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มไม่สุกแล้วมดแล้ว มันดีอกินน้ำจุ้มจุ่มจุ่มเด่นกินมเจ้าขิงบึงสภาพกันมาคิดว่าจะข้างสองคันตั้งจรตั้งิเอ๊อยู่จะข้างสองคันตั้งจริงไมเลูกสาวเลยเนาะปีนึงกับปีเทียวปีนึงมีสามเทื่อนสามสามคนเด้ปีหนึ่งซ้ำเพื่อ

เจเป็นจานจานด้วยเอาจัดจานจัดจานเห็ดแม่ใส่ปลาเบื่ออะไรไปแล้วนั่นลงไปแล้วแม่ช่วยหน่อยแม่จะกลับไปกนแม่ พี๊งอะไรที่ขเสียบไว้เปโอุ้่ล้างกินได้ลงแทิกปะ่ะใช่แล้ว้าบุงแม่ของแม่บอบไล่ไล่นี่วะ <c oughs> แม่กินคนเดียววะดิลูกยังไม่ได้กินอาหารเดยสันี้้าแม่คือกินไล่กันมูมสเนะลูกยังไม่ได้กินจากอ่าูกอกินไล่ใจไล่วะ คนขอมีดหกไม่โอ้หมแม่จากไม้่ะไอ้ดีมโหเลยกเจีแกหแม่นี่ยของไอ้นี่องนี่มีแต่คุณมคนหโอ้ดีใจซองสนะนี่สนี่ใส่ไม้ดีนมมนีห้าอ้าใจห้ของไอ้นี่ก็หงแม่ี่วาใส่ด้วยกันเล่นนะแ่อีพอยอีพอมีสมดอีพออีพ่อหข่ ກ້າວໆໆໆເກົາສີຈກົ້າດໄນຶກແບໍປັນຈັງດແຊວ แล้วกอนลงละค่ะจะกินอันเดียวขอบใจผู้สนับสนุนนะแม่คุณยนจะดีไหมแม่ขอขอบใจผู้ยัจดีผู้สนับสนุนต้องดีต้องได้ห้าห้ากีบเมห้าร้ยาหาร้อกีบไ่อนใหม่ห้าร้อยบาทเนาะเงินสองแสน่สิบาทเงินสอแสนสี่สห้านกีบตแบบมากินนี่แม่ เกียงคับน้ำเนาเซเเนาะมีเงินอยู่นี่เดี๋ยวสิไปจ่ายเดี๋ยวให้นไล่ว่าสิมือเท่าไรได้จับอุ้ยไอ้ดิไอ้ยุบอะบรดิไอโบจี่ใคที่คนมันระจายเงิน

aku <laughs> bawa oh <my God. laughs> <laughs> <sum> ขายนะครับขายตัวนี้ <laughs> น้ำซุปเผ็ดสำหรับนีตอนนี้เรอมแล้วแปะแปะแปดแปะแปดสิบหกปนสุดถอนชิงตรงดูนี่แล้วว้าวนี้ติดตันนี่ตัวแถมแปแะมันรอยด็กคนหนรอยด็กคนไหนรอเดนไหนแปดสิบหกค่ะ ไอ้ดิับใครเอ็นหกป s คนเสียเงินเม่ให้เเเให้อันให้สองเศษเอาราสิบาลาชีต้าเ ทุกคนน้องดีน้องดีจับเห็นแม่ค้าเห็นวะ <laughs> <laughs> ดิเห็นแม่ค้าว่ะไปเหม,มือนน้ำพ่อไป,ไปบ๊ายบายไปน้ำพ่อ <laughs>